ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็ให้มาดูกันนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ขึ้นคันนาหรือยกคันนานะครับนี่ผมก็จ้าง รถไถฟอร์ดนะครับรถไถฟอร์ด 6,610นะครับ มายกคันนาหรือมาขึ้นคันนาให้นะครับ ก็เตรียมการฤดูกาลนะครับ เตรียมฤดูกาล ทำนาปังนะครับทำนาปัง ก็ว่าจะเป็นนาปังปีพ.ศ. 2568 ก็ว่าได้นะครับ ก็ประมาณหลังปีใหม่นะครับ ก็ประมาณหลังปีใหม่นะครับ เดือนมกราผมก็จะได้ เริ่มลงมือทำนะครับ กว่าน้ำจะถึงผมนี่ก็ผมเคยทำอยู่ก็หลังปีใหม่นะครับ ก็ประมาณมกรานะครับ ประมาณกลางเดือนมกรา นะครับ นี่ก็มาเตรียมการ นี่ จ้างรถไถนะครับ จ้างรถไถฟอร์ดนะครับ ย้ำ 6,610นะครับ มาขึ้นคันนานะครับ ขึ้นคันนาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ว่าจะขึ้นดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่รถนะครับ มันอยู่ที่คนขับนะครับท่านผู้ชมไม่ว่างานอะไรก็ช่างนะครับ งานไถงานอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชม มันอยู่ที่คนขับนะครับรถอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม 6,610นะครับ ก็ให้มาขึ้นคันนาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม บ้านผมเนี่ยขึ้นนะครับ ขึ้นนี่ผมให้ดูก่อนนะครับ นี่ก็ขึ้นเสร็จไปคันนึงแล้วนะครับนี่ ก็ ขึ้นกันวาละ20 บาทนะครับ ขึ้นเป็นวานะครับขึ้นเป็นวา ถ้าเป็นเม็ดก็ เม็ดละ10 บาทนะครับ เพราะ วานึงมันจะมีอยู่2 เม็ดนะครับ นี่ก็ยาวลิบเลยนะครับ ก็ปีนี้ผมจะขึ้นแค่2 คันนะครับ ขึ้นแค่2 คันก่อนนะครับ แล้วก็ให้เขาไถด้วยนะครับ เฉพาะ2 คันนี้ก็ น่าจะเป็นประมาณ120 วาละนะครับ120 วา ก็น่าจะประมาณ240 เมตรนะครับ เสร็จละนะครับ อันนี้มันจะสวยหรือไม่สวยมันจะดีหรือไม่ดีมันจะทนหรือไม่ทนนะครับท่านผู้ชม มันอยู่ที่การเหยียบนะครับ ไถแล้วเหยียบเนี่ยถ้าเราเหยียบนานๆเนี่ยนะครับ ถ้าเขาเหยียบนานๆให้เหยียบให้เรานานๆเนี่ยนะครับคันนาจะอยู่ทนนะครับ แล้วมันก็จะไม่ค่อยรั่วมันจะไม่ค่อยยุบนะครับท่านผู้ชม มันอยู่ที่การที่เขาเหยียบให้เรานะครับ คันนานะครับ ว่ามันจะทนหรือมันจะไม่ทนนะครับ เนี่ยครับ ยิ่งเหยียบนานเท่าไหร่มันจะยิ่งแน่นนะครับ ยิ่งไม่รั่วนะครับ มันจะยิ่งไม่รั่ว ยิ่งจะทนนะครับ อยู่ได้หลายปีเลยนะครับ ถ้านอกจากเราไม่ไถเวียนซ้ายเข้าไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชม มันอยู่ที่การเหยียบนะครับ ถ้าเหยียบหลายๆรอบเนี่ยนะครับ มันจะแน่นนะครับ แล้วมันจะไม่ค่อยรั่วนะครับ อย่างดีมันก็ถ้านั้นก็หน้าแล้งมามันก็แตกกำแหงไปแค่นั้นนะครับ แตกกำแหงมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับท่านผู้ชม นี่วาละ20 บาทนะครับ แล้วทีนี้ผมมาให้ดูนี่ไถนะครับ ไถท่านผู้ชมไถไร่ละ300นะครับ นี่ก็เหมือนที่ผมให้ดูไปตอนครั้งแรกแล้วนะครับ ตอนที่กำลังขึ้นคันนาอยู่ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ที่ดูคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ว่าการกำจัดข้าวดีดหรือล่อข้าวดีดนะครับ นี่คือถ้าเราย่ำฟางไว้แล้วมันจะอย่างนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมไถออกมาเห็นไหมครับ ไม่มีขี้ไถเลย นวลกิ๊บเลยนะครับ เห็นไหมนะครับนี่อย่างเงี้ยนะครับ รถเล็กมาย่ำรถไถนาเดินตามมาย่ำเนี่ยง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมง่ายเลย มันจะแตกต่างกันเลยนะดินมันจะซุยนะครับ ดินมันจะไม่แข็งมันจะไม่เป็นก้อนนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับที่เราต้องไปอยู่สภาพอย่างนี้นะครับสภาพอย่างเงี้ยนะครับไถออกมาเนี่ย เป็นก้อนโคโลคเลอร์แล้วคลึงคลังเลยนะครับ ก้อนใหญ่เลยนะบึกบักเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ก็เกี่ยวก็ไล่กันกับผมประมาณ 2 อาทิตย์นะครับท่านผู้ชมนี่ก็ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ นี่เขาไม่ได้ย่ำหมักฟางนะครับ อันนี้ก็เขาเผาไปนะครับท่านผู้ชมนี่ก็มาให้ดูกันนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ ผมให้เห็นให้ดูกันเลยนะครับ การหมักฟางนะครับ เราได้กัน2อย่างกันไปเลยนะครับ ที่คลิปก่อนหน้านี้ผมให้ดูแล้วนะครับ นี่ขนาดดินเปียกๆอยู่เขายังไม่เป็นก้อนเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นแค่ขนาดนี้นะครับ ปกตินี่ก้อนใหญ่กึ๊บนะครับ นี่ถ้าเปรียบถ้าดูก็กันถ้าดูไม่ชัดเนี่ยก็เหมือนกับปั่นไปแล้วรวงนึงแล้ว อย่างนั้นรอบนึงแล้วเลยอย่างนั้นนะครับ ยิ่งเราหายตากดินแห้งไว้นะครับ ยิ่งดินแห้งขาดตัวนะยิ่งข้าวยิ่งเขียวดีนะครับท่านผู้ชมข้าวยิ่งเขียวดียิ่งงามดีนะครับนี่ครับเรามาให้ดูนะครับ เตรียมดินฤดูกาลเพาะปลูกนาปังนะครับ ปีจะว่าปี 67/68 ก็ได้ หรือว่าจะปี 68 ก็ได้นะครับ เอ้ย 6 68 ถูกละนะครับท่านผู้ชม 68 ก็ได้นะครับ เพราะผมต้องเริ่มหลังปีใหม่นะครับ อันนี้ก็มาให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการปฏิบัตินะครับของผมนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็ถ้าทำอย่างนี้ไว้ก็เป็นการดีนะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ